ครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ นี่คือเส้นชีวิตนะฮะ ใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับ เส้นที่มาจาก อังคารต่ำนะครับ แบบนี้นะฮะใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นี้ หรือมีเส้นแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเทวาอารักษ์ปกปักรักษานะครับ ใครมีสัญลักษณ์นี้จะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับนะเปรียบเสมือนว่าเป็นคนที่มีเส้นชีวิต2เส้นนะครับอยู่ในฝ่ามือนะครับจะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และเปรียบเสมือนว่าเป็นคนที่เป็น คำโบราณโบราณจะบอกว่าเป็นแมวเก้าชีวิตนะครับ ผ่านพ้นเรื่องร้ายๆผ่านเรื่อง ต่างๆนานานะครับรอดพ้นผ่านมาได้อะไรได้ และใครก็ตามนะครับที่มีอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับ กากบาทนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีกากบาทนะครับอยู่กลางฝ่ามือนะครับ อยู่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนี่ก็คือนะครับสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครองนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นี้ก็จะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ และอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นี้นะฮะ นะครับดวงตานกฟีนิกซ์นะครับหรือนะครับดวงตาสวรรค์นะครับอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็บ่งบอกถึงเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง และเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ แล้วก็ผ่านเรื่องร้ายๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มี 3 สัญลักษณ์นี้นะครับ ลองดูในฝ่ามือของท่านนะครับ ใครมี 3 สัญลักษณ์นี้ ถือได้ว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเทวาอารักษ์ปกปักรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นที่คล้อยย้อยลงมานะครับ เหมือน เส้นชีวิตอีกหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้จาก อังคารต่ำนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็คือสัญลักษณ์นะครับ กากบาทอยู่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองนี่อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ใครที่มีนะครับดวงตานกฟีนิกซ์นะครับอยู่ที่นิ้วโป้งนะครับ ไม่ว่าจะข้างไหนก็ได้นะครับ จะว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ ถือได้ว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีเทวาอารักษ์ปกปักรักษา และเป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครองนะครับ สวัสดีครับ